สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel เช่นเคยนะคะ กราบสวัสดีปีใหม่พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ปีนี้ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ เงินทองไหลมาเทมาเนาะ มีความสุขกันทุกๆวันนะคะ พี่น้องจ๋า เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ อ่าหลังจากน้องหวึ่งไม่ได้ลงอ่ามัดรวมห้าลาวมาหลายวันเนาะ วันนี้ก็มา จะลงแนวทางมัดรวมห้าลาวให้นะคะ ก็คือลาวสตาร์ ลาวสตาร์ Vip ลาว Vip ลาวสามัคคี แล้วก็ลาวสามัคคี Vip นะคะ ห่างหายไปหลายวันเนาะพี่น้องจ๋ายุ่งนะคะ น้องหวึ่งทำไม่ทันเนาะ หลายแนวทางนะคะ พี่น้องจ๋า ก่อนไปรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ สำหรับตัวน้องบึงเองแล้วก็ไม่รู้นะคะว่าจะมาตัวไหนออกตัวไหนนะคะ คำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ถ้าชื่นชอบก็ค่อยตามเนาะ ถ้าไม่ชอบก็สามารถผ่านได้นะคะ ก่อนอื่นเรามาดูตารางกำลังวันกันก่อนนะคะ สำหรับตารางกำลังวันนะคะ ก็จะมีหนึ่งเนาะ สี่ แปด ศูนย์ เก้า ห้า นะคะ อ่าสำหรับตัวเด่นเนาะ ตัวเด่นก็จะมีสี่กับเก้านะคะ สี่กับเก้าวิ่งรูดที่สี่นะคะ พี่น้องจ๋า แต่ถ้าใครไม่ชอบตัวที่น้องหวึงเลือกให้นะคะ สามารถดูในตารางกำลังวันเนาะ แล้วก็สามารถจับคู่ในตารางกำลังวันได้เลยนะคะ อ่ามาดูกันนะคะ ตัวที่จับคู่มานะคะ ก็จะมี สี่ศูนย์ สี่สอง สี่หก สี่เก้า นะคะ อ่าสำหรับเก้าก็จะมี เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าเจ็ด เก้าแปด นะคะ อ่าถ้าไม่ชอบจับคู่ให้อย่าลืมนะคะ สามารถจับในตารางกำลังวันได้นะคะ บางตัวก็ชนกันเนาะ น้องหมูก็จับมาจากในนี้นะคะ อ่าชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะมี แปดห้า หนึ่งเก้า นะคะ หนึ่งศูนย์ ศูนย์ห้า นะคะ พี่น้องจ๋า อ่า อันนี้ก็คือแนวทางเนาะ แนวทางมัดรวมห้าลาวนะคะ สำหรับตัวที่เน้นนะคะ ตัวที่เน้นมาดูกันนะคะ ก็จะมี สี่สอง สี่หก นะคะ เก้าสาม เก้าแปด แปดห้า แล้วก็หนึ่งศูนย์นะคะ อ่า ถ้าชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้เพื่อไปเป็นแนวทางนะคะ พี่น้องจ๋าเพื่อป้องกันการลืมด้วยเนาะ อ่า น้องหวึงก็ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าจะมาตัวไหนออกตัวไหนนะคะ คำนวณไปตามสูตร แล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆนะคะ ถ้ามากกะจังตามเนาะพี่น้องจ๋า ถ้าบ่มากกะสามารถผ่านได้เนาะค่ะเนาะ อ่า สุดท้ายนี้นะคะ น้องหวึงก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ มีโชคมีลาภกันทุกคนเนาะ เงินทองไหลมาเทมา ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่าน ตลอดตลอดทั้งปีเลยนะคะ พี่น้องจ๋า ดูพศน้องหวึงก็เขียนผิดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะคะ ดูสิ จนจะจบแล้วเนาะพี่น้องจ๋า ยังจะอยู่ปีเก่าอยู่น้องหวึงนี่ อ่า วันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ อ่า โชคดีกันทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ